เลือกยังไงให้คุ้ม เลือกยังไงให้ทนต่ออายุการใช้งานนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูประเก็นชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดอะไหล่เครื่องสำหรับ D-Max ตัว สี่ เจ เจ นะครับ รหัสนี้ก็อยู่กับ D-Max ตัวเครื่อง สามพัน Common Rail นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีกันอยู่นะครับ วันนี้ก็คือหมายว่าอันนี้คือเป็นอู่ดัง ที่ใช้บริการผมเป็นประจำประจำเนาะผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าระดับอู่ดังๆที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยเขาก็ใช้อยู่ในประมาณขนาดนี้นะครับ วันนี้ประเก็นชุดใหญ่ก็จะเป็นตัววิกเตอร์ไลน์ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปทุกๆครั้งนะครับแหวนก็คือเป็น เอ็น พี อาร์ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ลูกสูบก็เป็น อิซูมิ มาเร่นะครับ แต่วันนี้ก็คือลูกสูบเนี่ย ขยายเป็นไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็คือขยายให้ใหญ่กว่าของของเดิม แต่ทีนี้พอขยายฝาของเดิมเนี่ยความร้อนมันก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมา ก็คือพอเพิ่มขึ้นมาปุ๊บก็มาแก้อาการด้วยการใส่วาล์วน้ำที่มีขนาด เจ็ดสิบหก องศานะครับ เป็น D-Max ตรง ตรงรุ่นนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดลูกสูบมันขยายโตแล้วเนี่ย มันก็ต้องเอาอะไรมาช่วยมันสักนิดนึงนะครับ อันนี้สำหรับ รถเดิมรถแต่งรถบ้านเนี่ยสามารถใช้ได้หมดนะครับสำหรับวาล์วน้ำตัว เจ็ดสิบหกจุดห้า องศาที่มันตรงรุ่น นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับอะไหล่เครื่องใครที่มองหาอยู่ก็ทักเข้ามาถามก่อน ว่าพี่มีแบบไหนอะไรกันยังไงกันบ้างนะครับ ทักมาถาม ได้เลยนะครับ เราก็จะตอบให้อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ แต่เราก็จะตอบให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับอะไหล่เครื่องใครที่มีปัญหาตรงไหนสงสัยอะไรก็สามารถทักเข้ามาถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปผมมีความรู้แล้วก็ มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ